การเพิ่มไลค์ ไอ จี นะคะ เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยและไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ใช้แค่เพียงลิงก์ ไอ จี นะคะ ในการเพิ่มไลค์ ซึ่งในคลิปนะคะ อุ้มก็จะสอนด้วยว่าเราสามารถหาลิงก์ ไอ จี ได้จากตรงไหนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มปั๊มไลค์เนี่ย เราต้องไปตั้งค่าบัญชี Account ให้เป็นสาธารณะก่อน เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ ยอดไลค์ ไอ จี จะไม่ขึ้นค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์รูปภาพใน ไอ จี กันค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราอย่าไปรอช้า ไปดูพร้อมกันได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากแอดเพื่อนนะคะที่ ไลน์ แอดไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทย ใครพิมพ์ไม่เป็นนะคะ ดูด้านซ้ายมือเลยค่ะ อุ้มขึ้นให้ดูแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ทักคุยกับแอดมินเลยค่ะ ก็แจ้งไปเลยนะคะว่าต้องการปั๊มไลค์ ไอ จี นะคะ อุ้มเลือกเป็นโปรไลค์ ไอ จี บัญชีคนต่างชาตินะคะ ตอนนี้แอดมินก็ส่งราคามาแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นโปรไลค์ ไอ จี ราคาต่างชาตินะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ ราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ไปจนถึง ห้าหมื่น ไลค์กันเลยค่ะเพื่อนๆ สามารถเลือกได้เลยนะวันนี้นะคะ อุ้มก็ซื้อที่ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะแอดมินก็จะให้รูปภาพนี้แก่เรานะคะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ Code ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถเซฟรูปภาพนี้ลงเครื่อง จากนั้นนะคะนำไปสแกนจ่ายได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลขบัญชีนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ โอนเสร็จแล้วก็อย่าลืมแจ้งสลิปกับแอดมินแบบนี้เลยนะ ต่อไปนะคะ อุ้มก็จะสอนวิธีการ Copy Link รูปภาพ ไอ จี ส่งให้แอดมินเพื่อทำการไลค์รูปภาพค่ะ เปิดโปรแกรม ไอ จี นะคะ จากนั้นก็เลือกรูปมาหนึ่งรูปค่ะคลิกเข้าไปในรูปนะคะ จากนั้นนะคะ มองด้านบนขวามือจุดสามจุดค่ะ แล้วก็กดคำว่าลิงก์ค่ะ เท่านี้นะคะ ก็คัดลอกลิงก์เสร็จแล้วค่ะ นำลิงก์ที่ได้นี้นะคะ ไปส่งให้แอดมินเลยค่ะ ก่อนทำการไลค์รูปภาพนะคะ แอดมินจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนเนาะ ของอุ้มเนี่ยยอดเริ่มอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ไลค์นะคะ หลังจากแอดมินนะคะ confirm ยอดเก่าของเรา หลังจากนี้นะคะ เราไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะเพื่อนๆ ยอดเริ่มนะคะ ห้าสิบหก ไลค์ค่ะ เราก็จะ refresh หน้าจอเรื่อยๆเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะ ยอดไลค์รูปภาพก็ขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ไลค์แล้วค่ะ รอเวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีเลยนะคะเพื่อนๆ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตาเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์รูปภาพใน ไอ จี นะคะ จากในคลิปก็จะเห็นแล้วค่ะว่าจำนวนไลค์รูปภาพ ไอ จี นะคะ เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริง ไม่ขายฝันแน่นอน หากคนไหนสนใจอย่ารอช้าค่ะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอสไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ รายละเอียดตามด้านล่างเลยนะคะ ร้านนี้เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ มีแอดมินเนี่ยคอยให้บริการคอย support ตลอดเวลาค่ะ หากเพื่อนๆว่างตอนไหนนะคะ ทักไปได้เลยเนาะ รับรองว่าแอดมินร้านนี้ยินดีให้บริการค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ